อ้าวเฟิร์นเป็นยังไงบ้างอะ
ก็กรอกใบสมัครงานไปแล้วแหละแต่ก็ลุ้นอยู่เนี่ยไม่รู้ว่าจะได้เปล่า
โอ้โหเธอต้องได้อยู่แล้วแหละเธอเรียนเก่งตั้งแต่สมัยเรียนแล้วไม่ใช่เหรอ
อืมขอบใจนะเป็นกำลังใจให้ตลอดเลยอะ
ไม่เป็นไรก็มันเรื่องจริงนี่
นี่ก็ใกล้เที่ยงแล้วอะฉันเริ่มหิวข้าวแล้วไปหาอะไรกินเถอะ
ก็ดีเหมือนกันฉันก็หิวพอดีเลย ฉันมีร้านอร่อยอร่อยแถวนี้แนะนำด้วยไป
ไปดิปะ
สู้ไว้แชมป์ยังไงงานเนี้ยมึงก็ต้องได้ เด็กจบนอกอย่างกูเนี่ย สมัครที่ไหนใครก็ต้องรับ เฮ้ย นั่นมันไอ้เช็คเฟิร์นนี่หว่า เอ้าเช็คเฟิร์น มาทำอะไรแถวนี้หรอ มาสมัครงานที่นี่ไง
อืมใช่แล้วแชมป์อะมาสมัครงานเหมือนกันเหรอ
ใช่ นี่ เธอกล้ามากเลยนะ
ทำไมเหรอแชมป์
ก็คนเรียนจบมหาลัยภาคค่ำแบบนั้นน่ะ กล้ามาสมัครบริษัทระดับโลกแบบนี้เลยเหรอ
คือเช็คเขาแค่ชวนเรามาสมัครอะเราอยู่ว่างๆก็เลยลองดู
<laughs> อย่าบอกนะว่าเธอเนี่ยจะใช้เส้นสายของเช็ค เราก็ว่าอยู่คนไม่มีความสามารถอย่างเธอเนี่ยก็คงไม่พ้นจะใช้เส้นน่ะเนาะ
นี่แชมป์ ทำไมแกพูดจาแบบนี้กับเฟิร์นวะ ฉันไม่ได้ใช้เส้นสายอะไรเลยนะเว้ย ฉันเห็นว่าเฟิร์นเขาว่างอยู่ก็เลยชวนมาสมัครงาน
เอาเหรอ เรายังไม่ได้ว่าใครเลยนะเช็ค
เราว่าพวกแกใจเย็นกันก่อนนะอย่าทะเลาะกันเลย
เฟิร์นจะให้ใจเย็นๆได้ยังไงอะอยู่ๆแชมป์ก็มาหาเรื่องพวกเราก่อนน่ะ
อุ้ยอุ้ยจะกัดเราปะเนี่ย กลัวกลัว กลัวจังเลย
แชมป์เราว่าเราพูดกันดีๆก็ได้เราก็เป็นเพื่อนกันทั้งหมดอะ
ใครเป็นเพื่อนพวกแกวะ คนเรียนมหาลัยชั้นต่ำแบบนั้นน่ะฉันไม่รับเป็นเพื่อนหรอกนะนี่ฉันจบจากนอก <laughs> ไปดีกว่า ไม่อยากจะคุยกับไอ้พวกชั้นต่ำ
เช็ค ถ้าแชมป์เขามาสมัครงานแบบเนี้ยเฟิร์นว่าเฟิร์นคงหมดสิทธิ์แล้วแหละเพราะเขาจบจากนอก แล้วเช็คดูเฟิร์นดิ
เฟิร์นอย่าคิดมากนะผลสมัครก็ยังไม่ออกเลย เอางี้เดี๋ยวเราไปหาอะไรกินกันก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยว่ากัน ไป
อะไรนะครับ จะทำการทดสอบ ได้เลยครับ เรื่องเล่นละครนี่ผมถนัดอยู่แล้วครับ กำลังเข้ามาใช่ไหมครับ โอเคครับครับสวัสดีครับ
ขออนุญาตนะครับ
อ่ะเชิญครับ เชิญนั่งครับ สวัสดีครับผมชื่อซันนะครับเป็นหัวหน้าฝ่ายบุคคล ซึ่งผมเองเนี่ยก็จะมาสัมภาษณ์งานพวกคุณทั้งสองคนนะครับ แต่ขอบอกก่อนเลยครับว่าพวกคุณเนี่ยผ่านเข้ารอบเรียบร้อยนะครับซึ่งวันนี้เราสัมภาษณ์เสร็จแล้วก็จะประกาศผลเลย
จริงเหรอคะ
ครับ
ถ้าผมได้งานที่นี่นะครับผมจะพาองค์กรของเราก้าวไปข้างหน้าให้ได้นะครับคุณซัน
ดีครับพูดได้ดีครับ โอเคครับก่อนที่เราจะถามคำถามนะครับผมได้ดูประวัติการทำงานของพวกคุณสองคนแล้วนะครับน่าสนใจมากเลยนะครับ
ครับ งั้นเชิญคุณซันตั้งคำถามมาได้เลยครับ
โอเคครับ ถ้าอย่างนั้นเนี่ยเริ่มที่คำถามแรกเลยนะครับ ผมอยากจะถามนะครับว่าพนักงานที่ดีเนี่ยควรจะมีคุณสมบัติแบบไหนบ้างนะครับเริ่มจากคุณแชมป์ก่อนแล้วกันครับ
ครับผม พนักงานที่ดีนะครับควรจะมีความรู้ที่สูงหรือไม่ก็จบจากนอก เพราะว่าคนพวกนี้จะเป็นคนที่มีคุณภาพครับจะพาองค์กรของเราก้าวไปข้างหน้าได้
อืมครับ ตอบได้น่าสนใจดีนะครับ โอเคครับ งั้นเริ่มที่คำถามที่สองครับ ความรู้กับพนักงานที่ดีเนี่ย มันเกี่ยวข้องกันยังไงครับ
คนที่จบจากนอกครับจะเจอโจทย์ที่ยากกว่า ไอ้พวกที่จบจากมหาลัยชั้นต่ำเพราะคนพวกนี้จะทำงานไปด้วยเรียนไปด้วย
อืม
งานจะออกมาดีหรือเปล่าก็ไม่รู้ครับ
ครับ
คนพวกนี้เขาเรียกว่าไอ้พวกจับปลาสองมือ เราควรมุ่งมั่นเพื่อจะเรียนให้สูงครับคุณซัน
อ๋อโอเคครับ
แล้วคนที่เรียนภาคค่ำภาคสมทบ หรือมหาลัยที่ไม่ดังมันไม่ดีตรงไหนหรอครับคุณแชมป์
ก็คนพวกนี้ มันใช้เงินเรียนจบได้ครับแต่ว่ามันไม่มีคุณภาพครับคุณเชค
หรอครับ แล้วทำไมอย่างผมเนี่ย ผมก็ทำงานไปเรียนไป พอมาทำงานจริงๆผมก็ไม่เห็นว่ามันจะมีปัญหาตรงไหนเลยนี่ครับ แถมยังได้ประสบการณ์เอามาใช้งานได้จริงด้วย
คุณเชคครับ ใจเย็นก่อนครับแหม ผมแค่แซวแค่นี้ว่าผมซะเยอะเลย
ผมทนฟังคุณดูถูกคนอื่นมาตั้งนานแล้ว ผมจะบอกอะไรให้นะ คนเราไม่ได้มีโอกาสเหมือนกันทุกคน คนเรากว่าจะมาถึงจุดๆนี้ต้องใช้ความสามารถทั้งหมด ผมว่านะ คุณคงไม่ได้ทำงานที่นี่แล้วแหละ
โอ้ นี่คุณเป็นใครเหรอครับมีสิทธิ์อะไรมาพูดกับผมแบบนี้
เอาละครับผมว่า คุณเช็คกับคุณแชมป์ ใจเย็นๆก่อนนะครับ
คุณซันครับผมก็ไม่อยากมีเรื่องหรอกครับก็พนักงานของคุณเนี่ยมันด่าผมก่อนอะ
เดี๋ยวคุณแชมป์ใจเย็นๆก่อนนะครับ คือใช่ครับคุณเช็คเนี่ยเขาไม่ได้เป็นพนักงานที่นี่หรอกครับ
แล้ว มานั่งกันตรงนี้ครับ
โอเคครับเอาเป็นว่า ผมพอแล้วนะครับเลิกเล่นละครได้แล้ว คือคุณเช็คเนี่ยเขาเป็น เจ้าของบริษัทของที่นี่นะครับ
เฮ้ย เป็นเจ้าของเหรอครับ
ครับคือทั้งหมดนี้เป็นการทดสอบนะครับ
เช็คเป็นเจ้าของของที่นี่จริงๆเหรอ
ใช่ ก็ ขอโทษด้วยนะที่ไม่ได้บอกแต่แรก คือ ฉันก็เห็นว่าเพื่อนสองคนกำลังว่างงานอยู่ ก็เลยชวนมาสมัครงานที่นี่ แต่ก็ไม่คิดเลยนะ ว่าเพื่อนบางคน ยังจะชอบดูถูกเพื่อนกันเองเหมือนเดิม
เช็ค เราขอโทษนะเว้ย เราไม่รู้ว่านายเป็นเจ้าของอะถ้ารู้เราก็คงไม่พูดแบบนั้นไปอะ
ก็เพราะว่าแบบนี้ไง ฉันเลยไม่เปิดเผยตัวเองแต่แรก ฉันจะคอยดูว่านายยังเหมือนเดิมหรือเปล่า แต่ทีนี้ฉันก็รู้แล้วแหละ ว่านายก็ยังเหมือนเดิม ชอบดูถูกเพื่อนกันเอง ชอบกดคนอื่นให้ต่ำกว่าตัวเอง เพียงเพราะว่า จบจากเมืองนอกเนี่ยนะ นี่แชมป์ฉันจะบอกอะไรให้นะ คนบางคน เรียนไปทำงานไป เขายังมีความสามารถ เก่งกว่าคนบางคนแถวนี้สิ
จริงด้วยเช็คเราเห็นด้วยกับนายเลยว่ะเราคนพวกเนี้ยนะเก่งกว่าคนธรรมดา2 เท่าเลยนะเช็ค
พอเถอะแชมป์ คุณซัน
ครับ
ยังไงผมฝากคุณ รับคุณเฟิร์นเข้าทำงานด้วยนะ
ได้เลยครับไม่มีปัญหาครับ
ขอบคุณนะคะ ขอบคุณนะเช็ค
เช็คแล้ว เราอะ
แชมป์ ขอโทษทีว่ะ พอดีตำแหน่งนี้ฉันรับแค่คนเดียว ขอตัวก่อนนะ โชคดีนะ
เช็ค
นี่แหละครับ boss ผมเขาชอบดูละครคุณธรรมนะครับก็เลยอยากปลอมตัวดูบ้าง
ครับ
เชิญครับกลับไปได้แล้วครับ
โอ๊ย กวาดอะไรของเธอเนี่ย โอ๊ยโดนหมดแล้วเนี่ย
โอ้ขอโทษค่ะ หนูไม่ได้ตั้งใจอะค่ะ
ไม่ต้องมาขอโทษเลยนะถ้าฉันน่ะได้เป็นผู้ช่วยประธานเมื่อไหร่นะฉันไล่เธอออกแน่โทษฐานกวาดไม่ดูตาม้าตาเรือเนี่ย เออนี่แก แล้วฝ่ายบุคคลมาทางไหนเนี่ย
ข้างในอะค่ะ
โอ๊ยหลีกไปดิ
โทษนะครับ ฝ่ายบุคคลมาทางไหน
อ๋อ ข้างในอะค่ะ งี้เลยเหรอ โอ๊ย
เฮ้ยคุณครับคุณ ครับโอเคไหมครับเนี่ย
โอเคค่ะ เออ
เป็นไงครับดีขึ้นไหมครับ
ค่ะ คุณมาทำอะไรที่บริษัทนี้เหรอคะฉันไม่เคยเห็นหน้าคุณเลยอะค่ะ
คือผมมาสมัครงานนะครับ
อ๋อ งั้นฉันว่าคุณรีบไปสมัครงานเถอะค่ะฉันไหวค่ะ
โอ๊ยไม่เป็นไรหรอกครับ คุณเนี่ยดูท่าทางไม่ดีนะครับเอาเป็นว่าเดี๋ยวผมพาคุณไปห้องพยาบาลดีกว่า
เดี๋ยวคุณจะไปสมัครงานไม่ทันนะคะ
ช่างมันเถอะครับ ผมว่า ตอนนี้คุณสำคัญกว่านะครับเพราะว่าไม่งั้นถ้าคุณเป็นลมเป็นแรงไปเนี่ยเดี๋ยวจะอันตรายเข้านะครับ
ได้ค่ะ
มาครับเดี๋ยวนี้เอาไปเก็บไปก่อน ครับไปทางไหนครับเดี๋ยวคุณนำไปเลย
ไป ทางนี้ค่ะ
ไหวนะครับเดี๋ยวผมช่วยพยุง
ไม่น่ารีบมาเลยอะมาก็ให้นั่งรอเสียเวลาชีวิตมาก
นั่นน่ะสิ คนยิ่งมีธุระต่ออีก
เสียเวลา ค่อยๆเดินนะครับ
ค่ะ
ค่อยๆนะครับ คุณครับ ผมว่านี่มันไม่ใช่ห้องพยาบาลนะครับนี่ น่าจะเป็นห้องอื่นอย่างอื่นนะครับ
คุณไปนั่งก่อนสิคะ
คุณไหวนะครับ
ไหวค่ะ
โอเคครับ
คือจริงๆแล้วเนี่ยห้องนี้ไม่ใช่ห้องพยาบาลหรอกนะคะแต่ว่าเป็นห้องประชุมเดี๋ยวพวกคุณรอสักครู่นะคะแล้วฉันจะประกาศผลว่าใครได้เป็นผู้ช่วยของฉัน
เอ๊ะ เดี๋ยวก่อนนะ นี่เธอแม่บ้านคนเมื่อเช้าที่อยู่หน้าออฟฟิศใช่ไหม
ใช่เมื่อเช้าก็กวาดใส่ขาฉันด้วยนะ นี่เล่นอะไรกันเนี่ย
ฉันไม่ได้เล่นอะไรหรอกค่ะคุณคือฉันเนี่ยหาผู้ช่วยใช่ไหมคะฉันก็เลยปลอมตัวเป็นแม่บ้านแล้วก็เพื่อทดสอบนิสัยพวกคุณไงคะแต่ตอนนี้ก็ได้รู้แล้วค่ะ
ขอโทษนะครับ คุณเป็นใครครับเนี่ย
เป็นประธานบริษัทค่ะ
ฮะ ประธานบริษัท
ค่ะ
เออ ผมไม่รู้จริงๆครับคือเรื่องเมื่อเช้าคือผมไม่ตั้งใจอยากจะผลักต่อนะครับคือถ้าผมรู้ว่าคุณคือประธานบริษัทผมคงช่วยดีกว่านี้นะครับ
ค่ะใช่คือถ้าฉันรู้ว่าคุณเป็นประธานบริษัทเนี่ยฉันก็คงไม่ผลักคุณหรอกค่ะ
พอเลยค่ะพวกคุณ ตอนนี้ฉันก็ได้รู้นิสัยของพวกคุณแล้วนะคะ เริ่มจากคุณก่อนเลยค่ะ คือฉันเนี่ยกำลังกวาดถนนอยู่ แล้วบังเอิญว่าไม้กวาดเนี่ยมันไปโดนขาคุณ แล้วคุณก็ใจร้อนว่าฉัน แล้วก็บอกว่าถ้าคุณได้เป็นผู้ช่วยประธานบริษัท คุณจะไล่ฉันออกใช่ไหมคะ
เออคือ
พอค่ะ ส่วนคุณนะคะ คุณเนี่ยจริงๆก็ไม่ได้ทำอะไรผิดมากหรอกค่ะ แต่คุณก็เห็นอยู่ว่าฉันกำลังจะล้ม แต่คุณก็มาช่วย ตอนแรกฉันก็คิดนะคะว่าคุณเนี่ย จะเป็นคนที่ใจดี แต่จริงๆแล้วไม่ใช่เลยค่ะ พอฉันบอกว่าที่สมัครงานอยู่ตรงไหน คุณก็ปล่อยฉันจนฉันเกือบจะล้มอีกครั้งหนึ่ง ส่วนคุณนะคะ คุณเป็นคนที่มีน้ำใจมากเลยค่ะ ฉันปลื้มมาก ตอนแรกเนี่ยฉันก็คิดว่าคุณจะเหมือนสองคนที่ผ่านมาซะอีก แต่คุณน่ะ ก็ไม่ปล่อยให้ฉันยืนจะเป็นลมอยู่ตรงนั้น แล้วก็พาฉันมาส่งห้องพยาบาล ฉันถามคุณว่าคุณรีบมาสมัครงานหรือเปล่า คุณก็บอกว่าใช่ แต่ฉันก็บอกว่าให้คุณขึ้นมาสมัครงานเพราะเดี๋ยวคุณจะไม่ทัน แต่คุณก็บอกว่าชีวิตของคนสำคัญกว่าใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ต้องขอบคุณมากเลยนะคะ ฉันว่าคุณน่ะเหมาะสมที่สุดที่จะเป็นผู้ช่วยของฉัน พรุ่งนี้เริ่มงานได้เลยนะคะ
นี่ จริงเหรอครับ
ค่ะ
ยังไงก็ขอบคุณมากเลยครับแต่ผมมีคำถามอย่างหนึ่งครับคือเราทั้งสามคนเนี่ยเรซูเม่ ไม่ต่างกันเลยใช่ไหมครับ
ไม่ต่างค่ะ
อ๋องั้นแปลว่าต่างที่นิสัยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ คือทางบริษัทเราอะค่ะ ไม่ได้เลือกคนที่การศึกษาหรือว่าเรียนมาจากที่สูงๆนะคะ แต่ว่าเรารับคนจากนิสัยค่ะ ว่าใครที่นิสัยดีและเข้ากับบริษัทของเราเราก็จะรับไว้ค่ะ
ดีครับ
เออ แล้วพวกเราก็จะได้เข้าทำงานเหมือนกันใช่ไหมครับ
พวกคุณเหรอคะ เชิญกลับบ้านได้เลยค่ะ
กลับก็กลับบริษัทอะไรก็ไม่รู้ลองจงลองใจเล่นเป็นเด็กมากเลย
เชิญค่ะ
โชคดีนะครับ ชีวิตว้าวุ่นเลยนะฮะ ยังไงก็ ขอบคุณมากเลยนะครับ
ค่ะ ยินดีด้วยนะคะ
นี่ครับแต่วันหลังก็อย่าเล่นอะไรแบบนี้อีกนะครับ
ได้ค่ะ
นี่ครับอุ๊ยขอโทษครับ